สวัสดีครับนักเรียนในวันนี้เราก็จะมาทบทวนในบทที่ 1 ในเรื่องของงานบ้าน Teacher เคยสอนไปแล้วเกี่ยวกับหัวข้อของงานบ้านว่ามีอะไรบ้าง 1 เลยการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง 2. การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว และ 3. การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม นี่ก็คือประเภทของงานบ้านแต่ละประเภทล้วนแต่มีความสำคัญต่อนักเรียน 1 เลยนักเรียนจะสามารถพึ่งพาตนเองได้ 2. ช่วยให้นักเรียนเนี่ยฝึกมีความรับผิดชอบมีความมุ่งมั่นในการทำงาน 3. จะทำให้นักเรียนรู้จักใช้สิ่งของเครื่องใช้อย่างรู้คุณค่าและประหยัด 4. จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยแบ่งเบาภาระของเพื่อนของผู้ปกครองหรือคุณครู 5. จะทำให้นักเรียนใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์ และ 6. จะทำให้นักเรียนเนี่ยภาคภูมิใจแล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมาย ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัวและแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองเป็นการทำงานเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของนักเรียน นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้โดยที่ไม่เป็นภาระของผู้อื่น อย่างเช่น นักเรียนสามารถเก็บสมุด หนังสือ ปากกา ดินสอยางลบของนักเรียน หรือเครื่องใช้ของนักเรียนต่างๆ ให้เป็นระเบียบ แค่นี้นักเรียนก็จะไม่เป็นภาระของผู้อื่นแล้วนะครับ ต่อมาการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน อย่างเช่น ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านและบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยด้วยการปัด การกวาด การเช็ดถู รวมถึงการบริการสมาชิกในครอบครัวอย่างเช่น นักเรียนสามารถกรอกน้ำใส่กระบอก นักเรียนสามารถบริการน้ำดื่มให้กับพ่อแม่หรือยายได้ การดูแลเด็กและผู้สูงอายุรวมถึงการประกอบอาหาร การล้างจานเป็นต้น ต่อมานะครับ การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดวัสดุอุปกรณ์ รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้และสถานที่สาธารณะ ซึ่งทุกคนในสังคมที่ใช้ร่วมกันอย่างเช่น การทำความสะอาดห้องเรียน การเก็บขยะภายในโรงเรียน การเก็บขยะในที่สาธารณะเป็นต้น เมื่อนักเรียนได้ทำความเข้าใจกับประเภทของงานแล้วว่ามีอะไรบ้าง การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวม มีอยู่ 3 ประเภท ทั้ง 3 ประเภทนี้ นักเรียนจะต้องมีการวางแผนการทำงาน การทำงานตามแผน และการประเมินผลงาน สำหรับการวางแผนการทำงาน นักเรียนจะต้องกำหนดเป้าหมายการทำงาน กำหนดวิธีหรือขั้นตอนทำงาน เพื่อเลือกวัสดุอุปกรณ์และเครื่องใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะงาน การทำงานตามแผน นักเรียนจะต้องทำงานตามแผนที่นักเรียนกำหนดไว้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน และขั้นตอนสุดท้ายการประเมินผลการทำงาน เป็นการตรวจดูว่าผลงานของเราที่ทำไปนั้น ถูกต้องไหม อย่างเช่นนักเรียนถูบ้าน นักเรียนก็เช็คว่าสะอาดหรือไม่ ถ้าไม่สะอาดนักเรียนจะต้องทำใหม่อีกครั้ง สุดท้ายนี้ teacher ขอย้ำหรือทบทวน ว่าประเภทของงานบ้านมีอยู่ 3 ประเภท 1. งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง 2. งานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัว และช่วยเหลือส่วนรวม สิ่งที่สำคัญเลยของการทำงานต่างๆ นักเรียนจะต้องมี 3 กระบวนการ 3 ขั้นตอนเลย คือ 1. การวางแผนการทำงาน 2. การทำตามแผนการทำงาน และ 3. การประเมินงานหรือเช็คงาน และสุดท้ายนี้ teacher ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบเก็บคะแนน โดยนักเรียนสามารถสแกน QR code ตรงนี้ หรือกดลิงก์ด้านล่างก็ได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ